สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะซ่อมพัดลมคุณลูกค้ากันค่ะ พัดลมยี่ห้อกาแล็กซี่ขนาด สิบหก นิ้ว ทดสอบเบื้องต้นทำการเสียบปลั๊กเปิดพัดลมมอเตอร์ไม่หมุนนะคะ ต่อไปเราจะทำการถอดชิ้นส่วนต่างๆของพัดลมออก โดยเริ่มจากถอดตะแกรงใบพัดตามด้วยใบพัดลม ถอดตะแกรงหลังออก ตามด้วยการถอดฝาครอบมอเตอร์จะมีน็อตสี่ตัว ถอดฝาครอบออกก็จะเห็นมอเตอร์ด้านใน ถอดกระปุกสายออก ถอดสายไฟออกให้เหลือแต่มอเตอร์ ถอดชิ้นส่วนมอเตอร์ออกเพื่อเช็คฟิวส์ที่ขดลวดกันค่ะขั้นตอนนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังค่ะเพื่อไม่ให้ขดลวดขาดนะคะ ถอดขั้วสายไฟออกเพื่อหาฟิวส์ค่ะโดยฟิวส์จะอยู่ด้านในตรงขั้วต่อสายไฟ เมื่อเจอฟิวส์ก็ทำการวัดค่าความต้านทาน สรุปฟิวส์ขาดนะคะและเช็ค capacitor capacitor พัดลมรุ่นนี้ใช้ หนึ่งจุดแปด ไมโครคาปายังใช้การต่อไปได้นะคะเปลี่ยนเฉพาะฟิวส์ค่ะ การซ่อมพัดลมหากเจอเคสง่ายก็ซ่อมง่าย เจอเคสยากก็ยากค่ะสำหรับเคสนี้ง่ายๆค่ะแค่เปลี่ยนฟิวส์ อุปกรณ์อย่างอื่นก็ล้างทำความสะอาดนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ ในส่วนของแกนพัดลมกับบุชเราก็หยอดน้ำมันนิดหน่อยค่ะ สำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านต้องการซ่อมด้วยตัวเองก็ทำด้วยความระมัดระวังนะคะ ถอดปลั๊กไฟพัดลมให้เรียบร้อยก่อนซ่อมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะหากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องก็ขออภัยณที่นี้นะคะ หากชื่นชอบวิดีโอของเราก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะคะ หลังจากเปลี่ยนฟิวส์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการประกอบชิ้นส่วนมอเตอร์เข้าด้วยกัน จากนั้นต่อสายไฟเพื่อทำการเปิดทดลองมอเตอร์กันค่ะ มอเตอร์หมุนแล้วนะคะสรุปว่าเปลี่ยนฟิวส์เท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอเราจนจบ สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ค่ะไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ